นั้นก็ มีพี่น้องเรารู้อยู่ที่ยังลำบากอยู่นะ ทำงานอยู่ ที่มีสายๆก็ยังลำบาก
นาวาเอกนพโรจน์ สิริปริพงศ์ผู้บังคับการกรมรักษาความปลอดภัยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
ได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าจำนวนสิบรูปนะครับในการ สวด
ท่านเจ้าคุณพระวชิระคุณากรเจ้าอาวาสวัดสัตหีบนะครับและรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์ทั้งสิบรูปนะครับ นะครับซึ่งก็มีพระเถระเกจินะครับซึ่งมาประกอบพิธีในวัน หรือว่าการประกอบพิธีนั้นก็จะได้ตลอดการจัดงานในครั้งนี้นั่นเองนะครับ
สีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต
นิมนต์พระคุณท่าน
พุ ทโธ
สัพพัญญู
ปัญญู
ต
ญาโน
ญา โน ธัมโมโลกุตยัง เอตัสสะอนุ
ภาเว
เว นะ
มังคะลัง
อนุตตรังอภิตาปฏิวัติยัง ยะถาคาตาอุโภอันตา ปฏิปติ
ตาตตาสวะทุตยา
สตินา
นันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคลุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังยานังนันทิวัต โนเอวังนรพันตเตเอวังตวังวิชโยโหหิลังเยสีโสโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมัง
ครับ ขณะนี้นะครับในการประกอบพิธีพุทธาภิเษก ที่ หลายขั้นตอนนะครับที่
โอปนรโสยะถา มณิโชติระโส
นาสีริสนิจังมุทธาปจายโนจัตตา
ครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ พลัง
ได้ดำเนินการบูรณะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ สร้างซุ้มประตูทางเข้าศาล รวมทั้ง อ่างบัวรูปมหามงคลสีด้านประภาคารปรับปรุงภูมิทัศน์พระอนุสาวรีย์ และหล่อรูปเหมือน พระครูวิมลคุณากรหลวงปู่ศุขเกสโรวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นหลักชัย ต่อขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการและครอบครัว และพลทหารตลอดจนประชาชนทั่วไป ซึ่งการบูรณะบูรณะพื้นที่บริเวณศาลในครั้งนี้ เพื่อถวายแด่พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรกิติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่มีคุณาภการอย่างล้นพ้นการนาวิกโยธินต่อไปครับ
พระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังสัทเทปทากิเนชยันโตโพธิยามูเลกะก กินังมโนกัมมัง